เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้องจ๋าเอาฉายาเจ้าพ่อตลาดวายมาให้ชมนะคะ กับรถกระบะแบรนด์รองนะคะ ที่ออปชั่นเยอะไม่ห่วงออปชั่น ทนสายแบกนะคะ แล้วก็บึกบึนนะคะ บอกเลยช่วงนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าน้องจ๋าเอามาให้ชมเนี่ยจะมีแต่คันปีใหม่และไมล์น้อย คุณภาพโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้มีระบุไว้ในสัญญาซื้อขายว่าซื้อไปรถมีปัญหาชนหนักพลิกคว่ำเอามาคืนได้นะคะ วันนี้จะพามาชมทั้ง สาม คันนะคะ กับงบเริ่มต้นผ่อนเพียง หกพัน บาท ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณลูกค้า คลิปนี้มี ในส่วนของข้อมูลนะคะ และรายละเอียดชัดเจนลูกค้ากดติดตาม แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้น้องจ๋านะคะ ในส่วนของนาวาร่านะคะ คันนี้น้องจ๋าเริ่มจากคันแรกเลยนะคะ กับตัว สองจุดห้า อี แอล Caliber นะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะคะ รถใช้ไป หก ปี คันนี้ไม่ใช้เฉลี่ยปีละไม่ถึงหมื่นโลเลย ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถที่ไปทำมาหากินไม่ได้ซีเรียสแบรนด์รองนะคะ น้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้ลูกค้ารีบคว้าไว้ เพราะว่าในส่วนของเรื่องคุณภาพเพชรยนต์เนี่ยเขาคัดรถให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว มีแต่ลูกค้าต้องเลือกชมแล้วก็ตัดสินใจนะคะ ใครที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาได้ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ บริษัทเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดข้าราชการ รุ่นนี้นะคะได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ปุ่ม push start แอร์หน้า แอร์หลัง แอร์ออโต้ กล้องถอยหลัง มีให้ครบเลยนะคะ และที่สำคัญตัวรถไม่มีแปลงนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างสวยเดิมทั้งหมด มีใบ certificate ให้นะคะ มีใบตรวจ inspector ให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ตัวรถสวยใหม่กริบมาพร้อมสติกเกอร์สวยลายข้างแบบนี้นะคะ มาพร้อมนะคะสัญลักษณ์คำว่า Caliber นั่นเองนะคะ รถเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีการแปลงแหนบ ไม่มีการเสริมแหนบนะคะ ลูกค้าเดิมหมดเลย ถ้าลูกค้าอยากทำเพิ่มเติมสามารถเอาไปทำเพิ่มเติมเองได้นะคะ ดูลายแม็กสวยๆนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้ถือว่าคุ้มกับไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะคะ นี่ Smart Entry ให้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะมีเนวีให้แล้วนะคะ ลูกค้านะคะมาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลนะคะ ตัวเบาะคันนี้น้อยจะให้สภาพไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะดูจากสภาพเลขไมล์และตัวรถตัวเบาะแล้วนะคะ ดูสวยใหม่สดนะคะ ลูกค้า headroom สวยขาวสะอาดนะคะ ตัวเบาะแคปเนี่ยเดี๋ยวน้อยจะใส่ให้ถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ คันนี้ได้ในส่วนของเบาะพรมกระดุมไปแล้วนะคะ เนี่ยน็อตสะโพกซ้ายอ่าน็อตแก้มซ้าย น็อตคานเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอด ตัวรถดูสวยดูใหม่ดูสดค่ะท่านผู้ชม พวงมาลัยได้ multifunction มี Apple CarPlay ให้ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ช่ององค์ช่องแอร์และลักษณะตัวรถคันนี้ไม่มีชำรุดแต่อย่างใดนะคะ นี่หน้าจอมองกล้องถอยหลัง สามร้อยหกสิบ องศาขนาด สิบ นิ้วเอากว้างขนาดไหนจัดให้ได้เลยนะคะขอย้ำว่ารถคันนี้ยังไม่มีการแปลงนะคะรถเดิมทั้งคันนะคะสภาพโครงสร้างสวยเดิมมากนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้าไฟด้านหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวสีก็สีแท้สีเดิมนะคะช่วงล่างไม่มีผุไม่มีพังไม่มีสนิมนะคะแหนบแท้แหนบเดิมถ้อยเสียเดิมไม่มีการแปลงค่ะนะคะ ใครที่สนใจน้องจ๋ารีวิวนะคะอ่าน้องจ๋าอาจจะพูดไวไปนะคะคุณลูกค้าสามารถกริ้งกลางโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องจ๊ะจ๋าสายตรงได้เลยที่ เบอร์น้องจ๋าให้ไว้นะคะซึ่งเบอร์โทรน้องจ๋านะคะสามารถ add ไลน์บ้านเขียวได้เลยสามารถ add ไลน์นะคะได้เลยนะคะจากเบอร์โทรน้องจ๋านะคุณผู้ชมสนใจอย่าลืมทักเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าค่ะมาดูคันที่สองกันบ้างนะคะคันนี้ก็น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะกับตัว Black Edition King Cab นะคะคันนี้ได้ทั้งปีใหม่ได้ทั้งไมล์น้อยนะคะคุ้มค่าสุดๆกับราคาที่ไม่ได้ต่างจากคันสีขาวมากนะคะตัวนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ นะคะมาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กิโลนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคาชัดเจนฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะนะ ตัวนี้ก็ได้ชุดแต่งเดิมโรงงานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสติ๊ก wrap สติ๊กเกอร์สีดำตัดกับสีแดงไฟหน้าใสๆสวยๆนะคะไฟตัดหมอกนะคะไฟสปอตไลท์ไฟ daylight ได้ครบนะคะกระจังหน้าเดิมทั้งหมดค่ะฟังก์ชันตัวนี้นะคะแตกต่างจากตัว อี แอล Caliber ก็คือเขาจะได้ในส่วนของแค่กล้องถอยแต่ยังจะไม่ได้กล้องสามร้อยหกสิบองศาเหมือนคันสีขาวนะแต่จะได้ชุดแต่งในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะล้อแม็กสีดำเพราะว่าตัว Black Edition จะเป็นชุดแต่งพิเศษของเขาอยู่แล้วนะคะแต่พูดถึงว่าใครที่เป็นสาวกนาวาร่าหรือใครที่เป็นแฟนคลับนาวาร่านะคะอยากจะบอกว่าเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวจริงๆนะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะเนี่ยสติกเกอร์แท้ๆเดิมๆทำไมจ๊ะจ๋าบอกว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียวเลยในฐานะน้องจ๋านะคะค่อนข้างจะปล่อยนาวาร่าค่อนข้างเยอะนะคะขายนาวาร่าเยอะว่างั้นเถอะนะคะแต่ว่าสังเกตว่าลูกค้าจะไม่นอกใจเลยเพราะว่าหนึ่งรักในความที่เป็นตัวตนในความทนแล้วก็ไม่งอแงนะคะรักเจ้าของนะคะรุ่นนี้ดูคันนี้ไมล์สองหมื่นนะคะสภาพสอดคล้องกับน้องจ๊ะจ๋ารีวิวถูกต้องไหมคะนี่นะคะแต่ว่าแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะจะยังไม่ได้เป็นแอร์ออโต้เหมือนคันขาวนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว Black Edition นะคะคันสีขาวมันเป็นตัว Caliber นะคะคุณลูกค้าแต่เป็น เอ็น พี สามร้อยเหมือนกันนะนี่ ช่องแอร์ไม่มีผุไม่มีพังภายในสวยกลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ อุปกรณ์ต่างๆไม่มีชำรุดแต่อย่างใดนะคะคันนี้คู่มือครบนะคะคอนโซลเกียร์ไม่มีชำรุดแต่อย่างใดนะคะคันนี้น้องจ๋าก็ได้รีวิวเดี่ยวไปแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะดูตัวรถนะคะสภาพกริบสภาพสวยมากไม่มีการแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใดเลยนะคะคันนี้ไมล์คุ้มตรงที่ สองหมื่นแปดพัน กิโลนะคะตัวรถสวยกริบนะคะใครเป็นสาวกน้องอ่าใครเป็นสาวกนาวาร่าใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋านะอยากได้นาวาร่าถ้าพร้อมแล้วรีบโทรเข้ามาเลยรีบโทรเข้ามาเลยนะคะฟิล์มก็ติดให้ครบเรียบร้อยนะคะออปชั่นก็ให้เยอะทรงก็สวยแดงก็สดใสนะคะตัดกับสีดำนะคะเท่ๆเดิมทั้งหมดเดิมทั้งลำคันนี้ได้ยาง all terrain ด้วยนะคะลูกค้านะนี่ได้ยาง all terrain ไปด้วยแล้วก็ในส่วนของแคสซีแคสซีแท้แคสซีเดิมค่ะ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ มาพร้อมโลโก้คำว่านาวาร่านะคะทะเบียน ห้าสองแปด ได้ไปพร้อมกับตัวรถ น้องจ๊ะจ๋าอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมรถตัวจริงด้วยตัวเองมากกว่านะคะ เพราะว่าจะได้มาทดลองขับจะไม่ test ได้น้องจ๋าก็จะได้ support ลูกค้าด้วยตัวน้องจ๊ะจ๋าเอง เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคส แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมา เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์คอย support ลูกค้าทั่วประเทศนะคะ และมี สิบสอง สถาบันทางการเงินรองรับนะคะ ลูกค้าทุกอาชีพนะคะ ขอเพียงไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะท่านผู้ชม แอร์เกียร์นะคะ หรือระบบคลัตช์ระบบเบรกไม่มีการแปลงนะคะ พวงมาลัยสวยสดใหม่ดูได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ไมล์สองหมื่นแปดพันกิโลไมล์แท้ไมล์เดิม คอนโซลด้านหน้าสวยกริบนะคะ คือนี่แหละคือไมล์สองหมื่นแปดพันของจริงของแท้นะคะ ถ้าคุณลูกค้ามองหารถแบรนด์รองที่สภาพดีนะคะ คัดคุณภาพเกรด เอ warranty หลังการขาย ระบุในสัญญาซื้อขายว่ารถที่ซื้อไปจากเรานะคะ มีปัญหาเนี่ยนะคะ เราเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เราระบุไว้ในสัญญาซื้อขายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ คิ้วซุ้มล้อเดิมนะคะ โอ้โห สวยมากคันนี้ ใครชอบสีแดงนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้น้องจ๋าก็ได้ปล่อยปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไปนะ อ่า ถ้าใครอยากได้ตัว สองจุดสาม เอาเครื่อง สองจุดสาม หรือเครื่อง สองจุดสอง นะที่เข้ามาใหม่น้องจ๋าก็ลืม ยังมีนะคะ สีเทาดำก็มีสี่ประตูออโต้ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันจอดได้แค่ สาม คันนะคะ น้องจ๋าก็เลยได้รีวิวรวมแค่ สาม คัน แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้เกียร์ออโต้สีเทาดำน้องจ๋าก็มีนะคะ มีแล้วก็จะมีตัว new ล่าสุดนะคะ ทั้งแถบทั้ง สี่ประตูนะคะ ก็มีขอเพียงทักทายเข้ามา มีตัวเลือกเยอะนะคะ ไม่ได้มีแค่แค่นี้นะ มาดูคันที่สามกันค่ะนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวสี่ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะท่านผู้ชมอ่ะทำไมน้องอาจารย์บอกว่าเป็นเวอร์ชันที่หนึ่ง คือคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว สองจุดห้า Black Edition นะคะ เกียร์ manual เวอร์ชันที่หนึ่งก็คือลายสติกเกอร์ของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนตัวนี้ ถ้าลายสติกเกอร์แบบนี้จะเป็นเวอร์ชันที่สองนะคะท่านผู้ชม ถ้าลายสติกเกอร์แบบนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกนะคะ ซึ่งเครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่แตกต่างกันแค่ลายสติกเกอร์นะคะ คันนี้ได้ไปในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาว สีสวยเดิมๆเลยนะ นี่ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ คันนี้ไฟหน้าเดิมหมดเลยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างจากคันสีแดง เพียงแต่ว่าคันนี้ได้ สี่ ประตู คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เก้า สามเก้า สี่สิบเอ็ด ลูกค้าเพิ่ม สามหมื่น ลูกค้าได้ สี่ ประตูสีขาว อ่ะ อันนี้คือวิธีการเปรียบเทียบของน้องจ๊ะจ๋านะ แต่จะได้ปี ปีลึกลงหน่อยนึงนะนี่แต่ว่าความสวยความเดิมนะคะ ของตัวรถก็ยังให้คงเดิมนะคะตัวนี้กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี พวงมาลัยสวยนะคะคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย อ่ะห้าร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรเนี่ยแต่เบาะไม่ช้ำนะคะ เพิ่มจากคันแดงมา สามหมื่น ลูกค้าได้สีขาวนะคะคันนี้ได้พรมกระดุมแล้วคันนี้เป็นรถบ้านนะคะลูกค้านะคะแผงประตูสดใหม่สวยไม่มีช้ำไม่มีกลิ่นอ่าไม่มีรอยชำรุดค่ะ รถเดิมมาก แอร์หลังคุ้มค่ะนี่ลูกค้าเพิ่ม สามหมื่น ลูกค้าได้ สี่ประตูค่ะท่านผู้ชมนะสีขาวแต่ถ้าใครบอกว่าผมไม่เอาสี่ประตูพี่ไม่ชอบสี่ประตูพี่จะเอาแคปไว้ทำมาหากินพี่ก็เลือกเอาได้เลยสองคันจะเอาคันไหนแต่ถ้าสี่ประตูน้องจ๋ามีเกียร์ออโต้มีเกียร์ manual แล้วก็มี อ่าสีเทาดำนะคะมีสีบรอนซ์สีเทาดำสีขาวนะคะเข้ามาเลือกชมได้เลยค่ะนะคะนี่ตัวรถสวยใหม่ทั้งหมดนะคะน้องจ๋าอาจจะไม่ได้ลง detail รายละเอียดดูอะไรเยอะนะคะเพราะว่าอ่ารีวิวเดี่ยวน้องจ๋ารีวิวไปแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยมารีวิวรวมสต็อกให้ดูว่าเอ้ยเพชรยนต์เนี่ยก็ยังมีนาวาร่าให้เลือกอยู่เหมือนเดิมนะคะน้องจ๋าก็ยังรอ support ลูกค้าที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดเหมือนเดิมค่ะนะคะถ้ามาไม่ถูกนะคะสามารถกริ้งกลางเข้ามาหาน้องจ๋าสายตรงได้เลยนะคะเบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะตัวนี้ลูกค้าได้ตัว แอร์ออโต้แล้วนะนี่นะคะลูกค้าได้แอร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ นี่สวยนะคะคุ้มคันนี้ได้แอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยสวยมาก อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมตัวจริงกันศาสตร์ได้ครบแล้วนะคะคันนี้นะคะกระจกไฟเลี้ยวมองข้างครบคันเดี๋ยวยางจ้าจ๋าเปลี่ยนให้ใหม่นะคันนี้ยางเสื่อมสภาพแล้ว ในส่วนของเรื่องการ อ่าเอกสารนะคะประจำตัวรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่มภาษีพรบนะคะสำเนาเล่มนะคะเรามีครบนะคะรถของเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สามารถซื้อสดได้สามารถฟรีดาวน์ได้สามารถดาวน์ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าอาชีพและรายได้เครดิตเป็นส่วนสำคัญ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าเนาะจ๋าขอเรียนแจ้งแบบนี้แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะคะกับรถที่มีตัวเลือกเยอะและคุณภาพเรื่องโครงสร้างเรื่อง warranty หลังการขายเรามี support ให้อยู่ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่เตรียมเอกสารรอได้เลยมีบริการส่งรถสไลด์ให้มีบริการ มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มถ้าคุณลูกค้าเป็นแฟนคลับเพชรยนต์และเป็นสาวกนาวาร่าและติดตามน้องจ๋าอยู่ไม่ควรพลาดจริงๆวันนี้จะจะเอาความคุ้มค่ามาเสิร์ฟถึงหน้าจอแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณทุกการ subscribe นะคะถ้าน้องจ๋าพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ